สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทัชนนท์งามเหลือนะครับและชวนเพื่อนรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับต้องเตือนเพื่อนๆอีกแล้วนะฮะมีกระบวนการส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะ มันก็เขียนข้อความมาว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้กู้ จาก ธนาคารจุดๆๆมันอาจจะไม่มีการเติมคำว่าธนาคารด้านหน้านะแต่ว่าจะมีตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษเนี่ยที่จะรู้ได้ว่าเป็นของธนาคารอะไรเอาไว้ และเขียนตัวเลขเอาไว้นะเช่น สองแสน แต่ไม่ได้บอกว่าบาทนะฮะ และมันก็มีการส่งลิงก์มาด้วยให้เรากดคลิก ดังนั้นนะฮะเพื่อนๆหากว่าได้เห็นข้อความนี้ นะครับอย่ากดเข้าไปอย่างเด็ดขาดนะครับมันเป็นกระบวนการ เอส เอ็ม เอส ส่งมาเพื่อลวงเราสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเสียเงินนะฮะ ห้ามกดเข้าไปเด็ดขาดห้ามแอดเข้าไปอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะว่า ผู้อยู่เบื้องหลังนั้นเชื่อว่าก็เป็นกระบวนการชาวต่างชาตินี่แหละฮะว่าจ้างคนไทย ไปซื้อการบริการการส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยในประเทศไทย แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการยิงข้อความมาแบบนี้พอได้เงินได้ทองจากผู้เสียหายไปแล้วนะฮะมันก็ไปซื้อทองคำหรืออื่นๆนะเพื่อส่งกลับไปที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วมันก็เอาเงินที่เหลือเนี่ย มาซื้อแอดอย่างนี้ต่อ นะฮะเตือนกันนะฮะหากว่าใครติดตามคลิปนี้ช่วยเตือนเพื่อนๆด้วยละกันนะครับ